สวัสดีครับทุกคน ตอนเย็นนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 5 โมงจะครึ่งละนะครับ เรามาที่ Walking Street นะครับ ก็จะมาดูบรรยากาศตอน หัววันเนาะ ที่ Walking Street นะครับ ว่าเขาคึกคืนคึกคักยังไงบ้างนะครับ ในช่วงนี้ นี่ก็เป็นป้ายพัทยานะครับ เป็นป้ายใหม่ของ หน้าทางเข้า Walking Street นะครับ อาชีพที่เราจะเห็นในตอนเย็นนะครับ ก็จะเป็น เนี่ยครับ จะ เป็นทั้งซาเล้งเป็นทั้ง รถกระบะเนาะที่วิ่งเข้าตรง Walking Street นะครับ ก็จะมี น้ำอัดลมมีเบียร์มีเหล้านะครับ ก็จะเป็นร้านขายส่งนะครับ ที่เขาส่งตามร้าน ใน Walking ต่างๆนะครับ ก็จะเป็น หนึ่งอาชีพหนึ่งร้านค้านะครับ ที่วิ่งเข้ามาใน Walking Street นะครับ ครับวันนี้เราก็จะมาพามาดูความคึกคืนคึกคักของ Walking Street ในตอนเย็นนะครับ กับอาชีพต่างๆที่เขา มาทำในก่อนที่จะเปิด ร้านเปิดผับเปิดบาร์เปิด ร้านต่างๆนะครับ ก็จะมี หลากหลายอาชีพนะครับที่มาก่อน ร้านจะเปิดเนาะ นะครับคันนี้ก็จะเป็น ขนเครื่องดื่มนะครับน้ำอัดลมเนาะ นี่ครับถนนก็รถจะวิ่งเข้ามาได้นะครับ จนถึง6 โมงเย็นเนาะรถถึงจะวิ่งไม่ได้ ครับแล้วก็จะเห็นอาชีพแม่บ้านเนาะที่มาทำความสะอาด ร้านนะครับ นี่ก็จะเป็นรถกระบะส่ง พวกน้ำอัดลมต่างๆนะครับเหล้าเบียร์เนาะ โซดาต่างๆนะครับนี่เขาก็จะมา ส่งกันเป็นคันรถเลยนะครับ ก็อยู่ตรงนี้เราจะเห็นเสด็จเตี่ยด้วยมองขึ้นไปตรงนู้นเห็นเสด็จเตี่ยอยู่บนภูเขา นี่ครับเราเห็น รถ กระบะที่จอดอยู่หน้าร้านเนาะก็จะเป็นรถที่เขามาส่ง เครื่องดื่มต่างๆนั่นเองนะครับที่ส่งมาที่ร้าน แล้วก็ หนึ่งอย่างที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำแข็งก็จะมีรถน้ำแข็งเนาะ ที่พัทยาเนี่ย อาชีพที่ดีอีกอย่างหนึ่งก็คือร้านป้ายนะครับ ร้านทำป้ายถ้างั้นไม่แปลกใจนะครับว่าพัทยาร้านทำป้ายเยอะมาก เนี่ยเป็นป้ายไฟป้ายต่างๆเนาะก็จะมีร้านทำป้ายนี่ก็คือ เขาก็ ปรับปรุงซ่อมบำรุงเนาะร้านป้าย ก่อนที่ร้านบาร์จะเปิดนะเพื่อนๆ ก็จะเป็นความวุ่นวายในตอนเย็นๆนะครับก่อนที่เขาจะ ไม่ให้รถวิ่งเนาะตอนนี้ 5:30 นหรือ 17:00 นเนาะ 17:30 นนะรถก็ยังวิ่งเข้ามาได้อยู่จนกว่าจะถึง 18 นาฬิกานะรถถึงจะวิ่งไม่ได้ ก็จะมี อาชีพแม่บ้านเนาะ ก็จะมีรถส่งแก๊ส รถซาเล้งที่ส่งแก๊สส่งอะไรด้วยนะเพราะทางข้างในนี้เขาก็มีร้านอาหารมีอะไรอย่างนี้นะครับก็จะมีรถซาเล้งส่งแก๊สมีส่งน้ำแข็ง ซึ่งในแต่ละวันเขาจะใช้ปริมาณค่อนข้างเยอะเลยนะไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มน้ำแข็ง เนาะแล้วก็ น้ำอัดลมต่างๆนะเพื่อนๆ คลิปครั้งก่อนเราเคยมาถ่ายตอนเช้านะว่ามีอาชีพอะไรบ้างตรง Walking ก็จะเป็นคลิปที่ตอนเช้าๆเขาก็จะมาเก็บขวดเก็บขยะเก็บอะไรอย่างเงี้ยนะครับเอาไปขายเนาะ ทางร้านเขาก็จะ ขายบ้างหรือว่าให้ทาง ผู้ที่มา เก็บของเก่าไปขายอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะ แต่ถ้าเป็นร้านอาหารนะครับเขาก็จะมาเปิดตั้งแต่หัววันเนาะ แต่พวกผับพวกบาร์เขาก็จะมาเปิด เย็นๆหน่อย เนี่ยครับก็จะเป็นแต่ละร้านแต่ละร้านนะเขาก็จะมี ลูกค้าประจำร้านค้าประจำนะในการที่เอาของมาส่ง นี่ก็เป็นรถน้ำแข็งอีกบริษัทหนึ่งนะ นี่ก็เป็นรถน้ำแข็ง รถน้ำแข็งค่อนข้างจะเยอะเลยนะเพื่อนๆเพราะว่าน้ำแข็งจะใช้เยอะมากเลย แทบจะทุกอย่างทุกร้านเลยนะเพราะว่า
ตี 3เนี่ยเหรอ
น้ำแข็งมันสำคัญเนาะไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารไม่ว่าจะเป็นการแช่ต่างๆหรือการเอามาใช้กับเครื่องดื่มหรือการอะไรต่างๆเนาะรถน้ำแข็งก็ค่อนข้างเยอะเลยนะ แล้วก็จะเห็นรถสองแถวที่วิ่งไปแหลมบาลีไฮเนาะเพื่อที่จะเขาจะไปดักรอนักท่องเที่ยวที่ขึ้นมาจากเกาะเนาะตอนเย็นๆอย่างเงี้ยเผื่อจะ มีโอกาสได้เหมา อย่างเงี้ย เขาก็จะวิ่งกันไปค่อนข้างเยอะเลยนะที่เราเห็น คำนี้ก็เป็น ถนน walking ในตอน 5:30 นะครับหรือว่า 17:30 น.นะที่เราเอามาถ่ายให้ดูนะเพื่อนๆ กับคลิปนี้ก็พามาดูบรรยากาศเนาะแล้วก็อาชีพที่เกิดขึ้น ก่อนที่จะเป็นตอนเย็นตอนดึกที่ร้านบาร์จะเปิดนะเพื่อนๆก็เป็นอีกอาชีพที่ เป็นจุดพื้นที่ที่ทำให้เกิดอาชีพหลายๆอาชีพเกิดขึ้นได้นะครับ กับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะ ครับ สวัสดีครับ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And Tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away.
I think I need help, I'm going through hell. I fake like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. I guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.